ที่รายงานแม่มาทั้งหมด แต่แม่ก็รู้ว่าที่ทำน่ะทำเพื่อ อยากศรัทธา อยากจะให้คนรู้จัก อยากให้คนได้เข้าได้เห็นธรรมรู้ธรรม ที่หนูศรัทธา เอาแม่ก็พูดไม่เต็มปากเท่าไหร่เนาะความที่หนูได้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้ หนูก็เลยอยากเผยแผ่ แม่เข้าใจหนูถูกไหม อยากจะให้คนอื่น
ค่ะ
เพราะว่าหนู หนูกระเตื้องขึ้นมาหรือหนูปล่อยวางมาได้หนู อืมเป็นเปลี่ยนเป็นคนละคนได้น่ะ หนูเป็นเป็นปัจจตัง หนูก็เลยอยากให้คนอื่น ที่เขาก็ใฝ่คว้าเหมือนกันที่รู้จักนะอยากให้เขาได้เหมือนกันนะ น้ำใจหนูน่ะ เออทีนี้หนูก็เลยหาวิธีจะทุกอย่างที่จะส่งข่าวไป แม้กระทั่งคิดทำนี่แหละ ที่ทำแม้กระทั่งเผยแผ่ไปทั้งโลกโซเชียลที่เล่าเมื่อกี้ เออ เรียนทำคือจะทำอะไรอะโลกสมัยใหม่สั้นที่สุด TikTok เออ TikTok นี่มันเป็นธรรมะที่สั้นที่สุด ในโลกปัจจุบันนี้ เพราะว่าเป็น คือเขากำหนดอะถ้าเกินนั้นเขาส่งออกส่งออกไม่ได้ หนูก็ดิ้นรนจะทำเพื่อจะเผยแผ่สิ่งที่หนูได้ สิ่งที่หนูรู้สิ่งที่หนูเข้าใจ นะ อ่าก็ยังไม่ยอมหยุดยั้ง ก็จะดิ้นรนไปอยู่นั่นแหละ เออ ก็ยังจะหาไฟคว้าอยู่นั่นแหละ เออ อันนี้พูดพอเป็นสังเขป แล้วสุดท้ายแม่บอกหยุดเลยนะ เพราะว่าหนูน่ะบอกได้ เพราะว่าหนูเอ่อ มีมีต่อแม่อยู่แล้ว หนู ฟังแม่อยู่แล้วจ้ะแล้วแม่ก็กล้าบอกด้วยว่า คนคนนี้ถ้าเขาได้เข้าใจแล้วเขาขาดเลย นอกจากไม่เข้าใจ จ้ะเออทีนี้แม่ก็เลยต้องบอกว่านั่นเป็นเรื่องของ หน้าที่อีกแผนกหนึ่งที่เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทางแผนกดูแลพระธรรมเขาจะจัดสรรเอง ที่จะเอาเราออกไปสู่โลก จ้ะแต่หน้าที่เราเราก็อยู่ในฐานะกำลังปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อเพื่อจะจัดการกับกิเลสของตัวเองให้สิ้นซากไม่ให้เหลือ แล้วถ้าเผื่อเอาจิตดวงเดียวกันเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยเอาไปทำ เกี่ยวกับเผยแผ่ธรรมะที่ตัวเองก็ยังไม่จบ แล้วก็จะต้องไปใช้เครื่องมือสื่อสารที่มันซิกแซกเครื่องมือสื่อสารที่มันมีอะไร แยบยลของมันที่มันมีระบบอะไรของมัน ซึ่งมันอัศจรรย์เหลือเชื่อ มันไม่ต่างอะไรกับ พลังจิตของพระของผู้ผู้บรรลุธรรม เพราะอันนี้มันใช้พลังของโลกอะ ไอ้เรื่องโลกโซเชียลไอ้เครื่องสื่อสารเนี่ยมันก็ใช้พลังของโลกนะ แล้วจิตเราก็คือพลังของโลกเหมือนกัน เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคิดดูแล้วกันว่ามันสามารถสื่อกันได้แบบไหน แต่จิตของเราเนี่ยจิตคู่กันท่านบรรลุเนี่ยเพราะว่าแม่พระอรหันต์เนี่ยท่านที่เป็นพระรู้บรรลุหลุดพ้นเนี่ย เป็นเป็นจิตที่สื่อสื่อโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสื่อสาร โดยที่ไม่ต้องซื้อเครื่อง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเน็ต โดยที่ไม่ต้องเสีย ค่า อะไรนะเติมเงินเติมทองนะเออของพระพุทธเจ้าแม่ถึงว่าสื่อของพระพุทธเจ้าสื่อของจิตผู้ผู้บรรลุแล้วท่านใช้สื่อโดยคือสื่อของจิตโดยตรง เนี่ยไม่ต้องเสียนี่แหละเติมแบตเติมอะไรนี่แหละเออทีนี้สื่อของโลกที่ยังสมมติอยู่นี่เติมทั้งแบตเติมทั้งเน็ตเติมทั้งซื้อทั้งเครื่องพังก็ต้องซื้อใหม่อย่างนี้นะเออแล้วทีนี้ก็ ระบบก็ต้องมาศึกษาเอาจิตเอาใจใส่ เอาจิตมาจ่อทุกระบบ กดตรงนั้นกดตรงนี้โพสตรงนั้นเออไม่รู้ละมันเพียบเลยอยู่บนหน้าจอนะเออถ้าเราไปศึกษาแล้วเราเราต้องการเราก็เป็นนักบวชอยู่พอดีเป็นเพื่อต้องการพ้นพ้นทุกข์อยู่เราต้องการศึกษาทำให้ให้จิตเราวิมุตติหลุดพ้นจากธรรมชาติแล้วมันจะจบไหมเนี่ยแม่ถึงได้ว่าหยุดเลยนะไม่ต้องคิดเผยแผ่ ธรรมะ ที่หนูศรัทธาให้คนอื่นเขาเผยแผ่แต่ถ้าจะเผยแผ่เผยแผ่ธรรมะที่ตนได้มัน ด้วยวาจาแล้วก็ด้วยส่งข่าวที่พระธรรมจัดมาว่าคนไหนที่มีวาสนาต่อหนูหนูก็ ส่งไปก็เรียกประโยชน์เกิดกับตนแล้วส่งประโยชน์ท่านหนูก็เลยอยู่ในฐานะทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วธรรมะที่เหลือท่านจะให้มาอีก โดยอัตโนมัติแต่ถ้าหนูยังไปคอยจะเชียร์คอยจะไปส่งข่าวอาจารย์อยู่เนี่ยอ่ะเราเอาพูด พูดตรงๆก็คือกูจะส่งข่าวอาจารย์กูจะส่งเรื่องของอาจารย์กูจะ แชร์อาจารย์กูจะไปโฆษณาก็ว่าได้ก็ทีนี้มันเมื่อไหร่ตัวเองมันจะจบแล้วมัน หยุดไปเลย จ้ะแม่เห็นแล้วแม่รู้แล้วแต่แม่ยังไม่พูดเพราะว่าแม่ถือถืออยู่ในฐานะที่ดูก่อน แต่วันนี้มันชัดเจนแล้ว มันมันมันก้าวมาถึงตรงนี้แล้ว แม่จะจำเป็นต้องเบรก จ้ะก็กรณีนี้เหมือนกันหนูคุยหนูไปหนูศรัทธาหนูเห็นหนูได้ผลหนูก็ไปคุยคุยจนคนเขาจะต้องมาพบแม่จะต้องมาหาแม่จะต้องมาขอไอ้นั่นจากแม่ขอไอ้นี่จากแม่ด้วยสิว่าศักดิ์สิทธิ์แม่ศักดิ์สิทธิ์แม่มีบารมีสิทธิ์แม่แม่มีบุญบารมีแม่มีธรรมะไปขออะไรได้แม่ขอได้พลังจิตแม่เป็นคนให้แม่เป็นคนหนูนี่ก็ออกจากหนูดิเขาถึงต้องมาเขาถึงต้องไขว่คว้าที่จะมาขออะไรจาก
ใช่ค่ะใช่ใช่
เนี่ย เนี่ยแล้วนี่แม่ก็รู้ทั้งนั้นไม่ใช่แม่ไม่รู้ เออแล้วทีนี้ไม่นึกมันแม่ก็เลยเอ้านี่มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราก็เหมือนกับอวดตัว พระพุทธเจ้าไม่ให้อวดตัว จ้าเพราะกับเราเนี่ยประมาทตัวประมาทประประประกาศตัวเองอืมว่าตัวเองมีพลังจิตที่จะ ที่จะใครมาขออะไร ก็สามารถเอาพลังจิตตัวเองเอาบารมีตัวเองให้เขาให้เขาให้เขาได้ยังไง ทำงั้นได้ยังไง คนไปลึกๆสิ เพราะว่าแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็ยังบอกให้ทุกคนต้องพึ่งตัวเองแล้วเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า มึงไปสามารถไปให้บุญคนนั้นให้บุญคนนี้ซึ่งมนุษย์ มีบุญกับบาปติดตัวมา มนุษย์ก็งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากสิ ถึงเวลาก็เอาไปขอไปขอ รู้ว่าเออนั่นท่านเป็นคนดีมีคุณธรรมศีลธรรม เขาไปกราบไปขอไปไหว้ จะซื้อนู่นซื้อนี่ไปถวาย แล้วก็ไปขอนู่นขอนี่ อย่างนั้นโลกโลกก็สบายเกินไปสิ มนุษย์ก็มีบุญกว่ากว่านักปฏิบัติที่หาแทบตาย กว่าจะพาจิตหลุดจากโลกได้ ทำแทบตาย ทำเอาชีวิตเข้าแลก แล้วกว่าจะจะจะหลุดหลุดได้ กว่าจะพ้นได้ กว่าจะได้สิ่งนั้นมา แล้วตอนนั้นแม่ถึงบอกว่า อันนี้แม่จะเบรกหนูแล้ววันนี้เบรกทีเดียวเลย เหมือนกัน ไม่ต้องไปโฆษณา ไม่ต้องไปประกาศแม่ทั้งนั้นเลย ไม่ต้อง ตัวเอาเอาตัวหนูแหละมันประกาศไปในตัว หนูหนูได้ เขาก็ถามเอง หนูก็บอกอ่ะ หนูศึกษาอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นพอ ไม่ต้องไปบอก นี่ไง คุณคุณคุณอะไรอ่ะ ที่ที่ว่าจะลังจะมาน่ะ เอาไม่อันนั้นแหละ อะไรละเขาเอออันนั้นแหละ
พี่หนุ่ย
เขาก็ยังคิดว่า เห็นไหม เขาจะมาขอจะมาขอ ก็ด้วยด้วยเป็นหนูไปโฆษณาละสิ หนูเขาเข้ามาโฆษณาก็ได้ว่าโปรโมทก็ได้ เขาก็ต้องฟังสิ เพราะโลกเขายิ่งเอาแบบยอมเสีย ยอมมาหา ยอมขาด ยอมเดินทาง ยอมอะไร เพื่อจะมาขอ ขอสิ่งเขาก็ไม่ได้ขออะไร ขอสิ่งที่ที่ว่าแค่หน้าที่การงาน ขอสิ่งที่ได้มีตำแหน่ง ขอได้ได้ ได้สิ่งที่ตัวเองทำด้วยตัวเองยังไม่ได้ เออ มาขอว่าท่านเป็นผู้สั่งสมบารมีบุญท่านนะ ถ้าท่านปรารถนา ถ้าท่านใช้พลังจิตอะไรแผ่แผ่ให้ ก็จะได้เอง เราจะไปให้นี่เขาก็คิดไป ด้วยด้วยอำนาจเชื่อถือฝ่ายที่เชียร์ ฝ่ายที่แชร์ ฝ่ายที่ศรัทธา ฝ่ายที่โฆษณาก็ได้ เลยหนูก็เลยอยู่ในฐานะโฆษณา ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ทำไมถึงไม่ถูกต้อง ฟังให้ดีนะ มนุษย์เกิดมา มีบุญกับบาปมาทุกคน อันนี้ก็ใช่อยู่แล้ว แต่ทีนี้แล้วเกิดเขาได้บุญ เขาถึงได้เป็น เป็นอะไรเรียนจนจบ ทำอะไรก็จบ แต่เขายังไม่ได้บางอย่าง สมใจที่เขาอยากได้ อยากได้ อยากได้ ได้ เขายังไม่ได้ เขาก็เลยเอาตรงที่ไม่อยากได้เนี่ย จะมาขอ ขอบารมี ขอพึ่งผู้ ผู้ ผู้ภาวนา ผู้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มีบุญญาธิการ เขาจะมาขอ แล้วถ้าบุญเขาไม่มี เราให้ไม่ได้นะ ให้ เราก็อยากให้ เราก็แผ่ เราก็อุทิศ แต่มันให้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะตัวบาปเขาแรง ตัว ตัวบาปเขาอ่อนลง แข็งแรง ตัวบุญเขาอ่อนลง ตรงนี้ต่างหากแล้ว ถ้าพระพุทธเจ้าถึงได้ว่า ไม่ให้เรา ไม่ให้เราไปประกาศตนอวดฤทธิ์ว่าให้พรคนนั้นได้ ให้พรคนนี้ได้ ช่วยคนนั้นได้ ช่วยคนนี้ได้ เพราะเกิดบ่ให้ไป เราให้ เราให้จริงๆ เราไม่ได้หวง แต่ว่าตัวบาปเขามันมีกำลังแล้ว ตัวบุญเขาอ่อนลงอ่ะ มันก็เลยถึงให้ไปเขามันก็ไม่ได้ กฎธรรมชาติเขาไม่ให้ แล้วเป็นไงทีนี้ เขาก็มาจ้วงจาบล่วงเกิน ล่วงเกินแล้วทีนี้ เอ้า ไหนว่าศักดิ์สิทธิ์ ไหนว่าให้ได้ ไหนว่าขอให้ท่านเป็นเอ่ยปาก มันได้สมหวังทุกอย่าง เอาแล้วบัดนี้ เป็นบาปเป็นกรรมแล้วทีนี้ ฟังตรงนี้เข้าใจไหม เราให้เขาได้แต่กรรมเขา
เข้าใจคุณแม่ เข้าใจค่ะ
กรรมเขาส่งผล ฝ่ายเขามีสองฝ่ายติดตัวอยู่แล้ว แต่ฝ่ายบุญเขาเขามีไม่มากแล้ว มันมันอ่อนลงเขาใช้ไปเยอะแล้ว แต่ฝ่ายบาปนี่มันทรงตัว พอทรงตัวพอมาถึงจุดนี้ เขาเลยไม่สมหวัง เพราะฝ่ายบาปมันทรงตัว เพราะฉะนั้นเขาต้องสร้างบุญขึ้นถีบถีบขึ้นมา เพื่อให้สมหวัง แม่ถึงได้ไลฟ์สดพูดว่าให้เขาสวดมนต์ภาวนาด้วยตัวเขาเองด้วย ให้เขาทำสมาธิสวดมนต์แค่นั้นเองเพื่อให้บุญนี้มันตีกลับมา เสริมกลับมาจะได้สมหวัง แต่แม่ไม่กล้าพูดไปออกถึงขนาดนั้น แต่แม่ก็พูดไปลักษณะนี้ แม้กระทั่งแม่ก็บอกให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่อยากให้ลูกเจริญรุ่งเรือง พ่อแม่ก็ปฏิบัติแล้วแผ่บุญได้อยู่ แต่ไม่เหมือนคนทำเองนะทีนี้ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย ถ้าตัวเองทำเองมันมันมันมีพลังมากกว่ากันด้วยกฎธรรมชาติ อ่ะการให้มันก็ให้ได้ ไม่ไม่เหมือนก็ให้ค่าได้บรรเทา เหมือนก็ว่ามาขอข้าวกิน หิวก็ให้กินก็แค่อิ่มอ่ะตัวเองก็ต้องไปหาซื้อซื้อวัสดุดิบมาปรุงเองจะได้กินตลอดไป ก็คือก็คือเรียนรู้ศึกษาไปจะได้เป็นวัตถุธาตุของตัวเอง เป็นอาหารของตัวเอง เอาไว้เลี้ยงตัวเอง ไม่ใช่ว่าถึงเวลาไปขอ ถึงเวลาไปขอ ไม่ใช่ นี่อัตเอ่อเขาเรียกอุปมาอุปไมยให้ฟัง เป็นแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นหนูหยุดเชียร์ได้เลย หนูหยุดโฆษณาแม่ได้เลย หนูหยุดประกาศได้เลย แต่พูดตามความเป็นจริงได้ตอนนั้นแหละมันแล้วหนูก็ต้องเอาไปเป็นปฏิปทาด้วย ไม่ไม่ใช่ไปสอนคนหรือแนะนำคนให้เขามีแต่ไปขอนี่ไงเขาถึงได้เขาถึงปรามาสอยู่ไง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาสวดมนต์อ้อนวอนขอร้อง เขาปรามาสมาแล้ว ไอ้พวกที่เขาอะไรอ่ะเอ่อดีเบตดีเบตดีเบตอะไรกันนะเวลานี้เขากำลังจัดดีเบตกันเวลานี้มันกำลังเกิดขึ้นมาเนี่ยดีเบตนะดีเบตเอาเอาธรรมะมาดีเบตกันเนี่ยเอาฝ่ายหนึ่งก็ทำลายฝ่ายหนึ่งก็แก้ก็ก็แก้ไขก็เลยกลายเป็นว่าเอาพระศาสนาเนี่ยมาถกเถียงกันหารู้ไหมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยิมินเมตอนนรกเลยนะน่าจะบอกให้เพราะไอ้ถกเถียงก็ก็ก็ไอ้ให้เหตุผลก็ถูกมั่งผิดมั่งและไอ้ที่กำลังปามาสก็ปามาสเต็มๆนี่คือดีเบตเขาก็เรียกดีเบตอ่ะอ่ะแล้วทีนี้นี่แหละเหตุเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นได้ไม่กี่วันนี้เองเมื่อก่อนนี้ก็ตื่นธรรมก็ออกมาก็อีกแล้วก็ก็ศาสนาอีกแล้วก็ไม่ว่าทั้งถูกถูกผิดผิดอ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่เพราะนั้นพระศาสนาเนี่ยทำถูกก็เจริญกับตนทำผิดก็ได้ทั้งสองทั้งผิดทำถูกก็ได้ไปทำผิดก็ได้ไปมันเลยเป็นกระดานดกไปเลยเพราะฉะนั้นต้องทำถูกอย่างเดียว เข้าใจคำว่ากระดานดกไหมล่ะ อืม ได้
เข้าใจค่ะ
ได้ก็ได้มีเสียก็มีปนกัน แล้ว แล้วทำทั้งทีทำทำไม ทั้งพอได้แล้วก็มีเสีย พอได้แล้วก็มีเสีย เพราะนั้นเราต้องเอาได้อย่างเดียว ได้อย่างเดียว เราไม่ได้โลภ เราไม่ได้ตะกะ แต่เราได้สิ่งวิเศษ แล้ว แล้ววิธีจะได้คืออะไร ก็คือต้องทำ ทำทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน เพราะนั้น เพราะท่านสอนไม่ให้ยึดปาฏิหาริย์ ท่านสอนไม่ให้ยึดอ้อนวอนขอร้อง แต่ทำไมอ่ะ ทำไมถึงตั้งตัวเป็นให้คนมาขอร้อง ให้คนมาขอ ตั้งตัวอย่างนั้นได้ยังไง แม่ไม่ได้ตั้งตัวนะ หนูไป หนูไปโปรโมทเองนะ จ้ะ แต่ แต่ว่าเอ่ยปากมา แม่ให้ชื่อ ขอชื่อมา แม่อธิษฐานให้จริง แม่ขอจริงได้ไม่ได้มันอีกเรื่องนึง อย่างที่แม่แนะนำขอให้ไปบอกสวดมนต์ท่านพร ก็อีกเรื่องนึง พอสวดเสร็จแล้ว บัสรรเสริญท่านแล้ว บุญบารมีที่เราบูชาท่าน อ้าว ก็ท่าน มัน ท่านก็ต้องให้พรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราไม่มีบุญ มันให้ไปมันก็ไปจออยู่ ก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบุญมารับ จงเข้าใจไว้ซะด้วย ต้องสร้างบุญมารับ แม่ถึงด้วยว่า อูต้องบอกต้นทางเขาแล้ว ถึงได้บอกให้ ให้คุณแม่น้องอะไรที่เป็นแม่ของน้องน่ะ สวดมนต์น่ะ น้องนุ้ยอะไรน่ะ สวดมนต์ ทำสมาธิให้เกิดบุญ แล้วก็แผ่นะ ทีนี้แม่กลัวไม่พอแล้วบัดนี้ เพราะว่ารู้ว่าเขากำลังต้องการจะได้สิ่งนี้ขอสิ่งนี้อยากจะสิ่งนี้เป็นผลสำเร็จ แม่ก็เลยไลฟ์สดก็ให้เจ้าตัวเขาทำเองเลยบัดนี้ เขาจะทำไม่ทำก็ไม่ได้แล้วบัดนี้ บอกให้เจ้าตัวเขาทำเอง ให้กลับขอโทษพ่อแม่ด้วย ให้ขอขมาพ่อแม่ตั้งเล็กจนโต เออ ว่ายังไงยังไงยังไง อืม เผื่อล่วงเกินทางจิตใจใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่อุปถัมภ์ พ่อแม่ดูแลอุปถัมภ์ประคบประคบประหงม พ่อแม่ยังซักผ้าถูบ้านให้อยู่ป่ะ พ่อแม่ยังดูแลหาข้าวหาปลา พ่อแม่ยังดูแลอยู่ไหม ทำกับข้าวข้าวกิน มันก็บาปอีก เพราะมันอายุยี่สิบแล้วมันบาป มันจะไม่บาปก็ตอนอายุตั้งแต่แรกเกิดจนอายุสิบเก้าไม่บาป ถ้าพออายุยี่สิบบาปทุกทุกกรณีเลย สะสมบาปไปเลย แต่ถ้าเผื่อแม่พูดว่า เออ แม่ไม่เอาบาป ไม่เอาบุญ ไม่เอาคุณเอาโทษ ไม่เอาเป็น เอาตาย เอาร้าย เอาดี แม่ทำให้อยู่ในแม่เอาโหสิกรรม เนี่ย อโหสิกรรม เพราะว่าเห็นลูกหลาน เห็นลูกกำลังเรียน ลูกกำลังมีภาระ สิ่งแม่ทำกินของแม่อยู่แล้ว แม่ก็เผื่อลูกหลานไป อย่างนี้ไม่เกิดกรรม จ้ะ ไม่ต้องพูดต่อหน้าเขาก็พูดอธิษฐานจิตตอนทำกับข้าว มันถึงขนาดนี้นะชีวิตมนุษย์นะ อ่า ค้นแม่ค้นขนาดนี้แหละ นี่ เพราะฉะนั้นพอหนูมาเล่าเรื่องจะทำนู่นทำนี่ จิตมันก็วุ่นวายหนอเลยสิ มันก็แล้วมันกำลังจะ มันกำลังจะเดินทางแห่งแห่งงานงานละเอียดละเอียด มันจะเอาจิตไหนมาต่อสู้กับงานละเอียดทีนี้ แม่ถึงว่าวันนี้ต้องพูดให้แตกหักเลย หยุดเลย ไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าที่จะมาทำให้คนมา อะไรอะรู้จัก รู้จักเรารู้จักแม่ที่ตัวเองนับถือรู้จักแม่ที่ตัวเองศรัทธารู้จักแม่ที่ตัวเองได้จากแม่รู้จักแม่ที่ว่ากูเข้าใจกูกูมาถึงตรงนี้เพราะแม่กูเลยจะให้คนมารู้จักอันนั้นมันศรัทธาก็มันอยู่ที่ใจที่จิตก็โมทนาสาธุนะแต่ไม่ต้องมาถึงขนาดต้องละไม่ฆ่ากิเลสเลิกดับกิเลสเอาเวลาแบ่งไปฆ่ากิเลสหน่อยนึงแล้วเอามาทำโปรโมทไม่ได้ กิเลสมันไม่มันไม่มันมันไม่ใช่ของง่ายๆที่จะมึงมึงมาหากูยามเวลามึงว่างจากมึงไปโปรโมทแล้วมึงก็กลับมาหาฆ่ากู แล้วทีนี้มันก็สร้างกำลังแข็งแรงเพราะนั้นการฆ่ากิเลสต้องตามล่าล่าให้มันถอยไปเรื่อยๆล่ามันถอยไปเรื่อยเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวเราจะมาจอดให้มันตั้งลำแข็งแรงได้ยังไงไม่ได้ ตรงสนามแล้วถอยมาตั้งทำนู่นทำนี่แล้วไอ้พวกนั้นมันก็ตั้งค่ายแข็งแรงอะสิ อย่าให้มันได้ตั้งค่ายได้เพราะฉะนั้นเอาตัวเองให้รอดรอดไม่รอดก็ให้มันรู้มันรู้ด้วยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเอาตัวให้รอด ใครมาขออยู่ขออาศัยเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ จัดการเลยนะคะอืมอืมจัดการกันเองทุกคนท่านมาอยู่นี่ท่านก็จัดการเองเทพเทวดา พระธรรมท่านจัดให้เออแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องมาหานู่นหานี่มาจัดนู่นอันนี้มาออกความคิดนี้ไม่ใช่ค่ะแต่ที่ดินเราก็ตั้งใจของเราอย่างนั้นแล้วว่าให้ ค่ะสาธุสาธุมามาใช้สถานที่ภาวนาก็ก็เรียกว่าเราเป็นผู้ให้สถานที่ภาวนาเราก็บุญตัวนี้ก็เกิดกับเราอีกพลังหนึ่ง จ้ะแต่ว่าจะให้เรามาหาจัดจัดจัดนู่นจัดนี่เราขอขอขอเพราะเรากำลังเรากำลังเดินหน้าฆ่ากิเลสเหมือนกัน เพราะเรามามาจอดอยู่ มันก็แข็งแรงขึ้นนะสิจอดไม่ได้การฆ่ากิเลสการไล่ล่าฆ่าฆ่าจิตอวิชชาเนี่ยจะจอดไม่ได้ต้องเดินหน้าอย่างเดียว ต้องไล่ล่ามันอย่างเดียวอย่าให้มันตั้งลำได้ นี่ไปจอดทำนู่นทำนี่มันก็ตั้งลำได้ละสิ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจคุณแม่
หยุดไปเลยไม่
พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็ดูความคิดพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ปัจจุบันขณะอะไรเข้ามา ดูทัน ตาหูจมูกลิ้น กระทบปุ๊บรู้ทัน อารมณ์เกิดรู้ทีนี้ ตามดูตามรู้เลยไหม
พูดเสร็จยังอ่ะ
จบแล้ว
ก็ก็ก็นั่นก็คือทวนทวนงานของตัวเองก็ใช่แล้วแต่ทีนี้ อ่า คำว่าตามดูตามรู้ก็ไม่ต้องไปกำหนดหรอก ขอให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ อย่าพอใจกับไม่พอใจเท่านั้นเองมัน ก็แม่บอกหนูแล้วว่าหนูอยู่ในฐานะ งานขั้นนี้แล้วขั้นที่ อืม อ่าคอยดูความพอใจกับความไม่พอใจ ก็เลยเรียกว่าปัจจุบัน ก็เลยเรียกว่าเราจะมีเราจะความใจไม่พอใจเรารู้ทันได้ไงเราตั้งสติแล้วทำไมถึงตั้งสติก็ก็เราฝึกไงฝึกสติฝึกระลึกรู้เสียท่ามันไปบ้างบางทีกว่าจะรู้สึกตัวว่าเราพลาดพลั้งไปอ้าวมันเสียเวลาไปห้านาทีแล้วนี่อ๋ออ๋อกูพลาดท่าไปแล้วกูเผลอไปกูเผลอไปห้านาทีกว่ากูจะรู้ทันกว่ากูจะอ้ายกว่ากว่ากูจะห้ามตัวกูได้กูกูไม่ได้ห้ามทันทีทันใดโอ้เสียท่าแล้วเอาเอาอีกพอมันมีอะไรเกิดจะพอใจอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นภายในสี่นาทีรู้เท่าทันอย่างน้อยก็ก็นี้ก็ล่นมาแล้วนี่อ้าวกูเสียเวลาอีกแล้วแทนที่กูจะรู้ปั๊บเอากูจ่อจะตั้งตั้งจิตตั้งตั้งสติไว้ตั้งใจไว้ตั้งมั่นไว้ ต่อไปมันก็จะเล่นเราอีกเล่นอีกมันก็จะเหลือสามนาทีสองนาที สุดท้ายเกิดปั๊บดับปุ๊บเกิดปั๊บดับปุ๊บเลยจะบอกให้ เข้าใจไหมเนี่ยฟังออกไหม
เข้าใจคุณแม่
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องว่าจะต้องไปสร้างนู่นสร้างนี่หรอกไม่ต้องไปสร้างอะไรแล้วไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรแล้วอยู่กับอยู่กับปัจจุบันที่มันจิตมันกระเพื่อมไปทางไหน มันกระเพื่อมไปทางพอใจ เป็นกระเพื่อมไปเพื่อมกระเพื่อมไปทางไม่พอใจ นี่แหละเหลือแต่ความพอใจกับไม่พอใจไอ้ความพอใจนี่เป็นชื่อสั้นๆแต่จริงๆแล้วมันตัวละเอียดมันเยอะมากนะตัวละเอียดเยอะมากคืออะไร อย่างอย่างเนี้ยอย่างไปได้ยอดวิวแปดสิบเก้าสิบพอใจแล้ว นะทำจังได้นี่แจ๊กแจ๊กได้ไปนั่นความพอใจเกิดแล้วนั่นน่ะ รู้เท่าทันไหมล่ะมัน นั่นแหละคือบทเรียน
ไม่ ตกตกตกเลย
เนี่ยนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นมันจะให้ยกตัวอย่างเอายกตัวอย่างที่มันเกิดกับหนูแล้วก็แล้วกันหมดเรื่องราวแล้วก็เป็นไงพอใจที่ได้โฆษณาอาจารย์พอใจที่ได้โปรโมทอาจารย์ก็ผิดอีกแล้วผิดทั้งนั้นค่ะ ผิดทั้งนั้น มีอย่างเดียว
ยากจริงๆคุณแม่
เนี่ย
ขั้นนี้หนูว่า ยากจริงๆยากที่สุดเลย
อ้าว อ้าวไม่ยากได้ไงมันเป็นเจ้าวัฏจักรอ่ะมันเป็นตัวตัวตัว มันหนีเข้าเข้าที่มันแล้วมันหนีหมดแล้วอะทางเดินหากินของมันมันเราฆ่ามันหมดแล้วอะที่มันเดินหากินทางนู้นทางนี้ทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสทางอันสัมผัสอายตนะทางกามทางตัณหาทางราคะทางโลภทางโลภโกรธหลงทาง หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสมบัติสถานหลงลูกหลงหลานเรา ไม่มีเป็นทางหากินมันหมดเลยเราตัดทางหากินมันหมดแล้วอะ มันไม่มีที่จะไปกินตรงไหนแล้วมันคือได้อาหารของมันนะอาหารของจิตอวิชชา เออเราไม่ปล่อยให้มันไปกินมันก็ต้องหนีเข้า อุโมงค์อะสิถ้าพระเจ้าเรียกคือเข้าเข้ามาอยู่มาอยู่ในที่ของมันมีหดอยู่ในจิตแต่จิตเนี่ยมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วบัดนี้มันก็อยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันละเอียดมันละเอียดมันละเอียดจนมหาละเอียดจนเป็นอนัตตาแล้วทีนี้เราเนี่ยอยู่ใน จิตเราเนี่ย ก็ก็เป็นเป็นเชื้อธรรมชาติเป็นสิ่งที่หมกมุ่นสกปรกมากับกับธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เคลียร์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 จนสะอาดมาสะอาดสะอาดมาสุดท้ายเราก็รู้ด้วยตัวของเราเองเหมือนกันว่า ว่ามันเล็ดลอดไปทางไหน อ่า เส้นทางไหนที่เราตัดหรือยัง ไม่ให้จิตมันไปพอใจ เออ ไม่ให้จิตมันเล็ดลอดออกมาได้ เราก็รู้ด้วยตัวของเราเอง ไม่งั้น ไม่งั้นท่านจะบอกเลยว่าปฏิบัติแล้วเป็นปัจจตัง ปัจจตังแปลว่าอันนี้ แปลว่ามันอันไหนที่มันปิดได้ก็คือว่า ไม่หลงเสียงใช่ไหม ปิดได้แล้ว ไม่หลงรูปใช่ไหม ปิดได้แล้ว ไม่หลง อ่า หลงลูกหลงหลานใช่ไหม ปิดได้แล้ว ไม่หลงทิฏฐิมานะใช่ไหม ปิดได้แล้ว นี่ทาง ทางหากินของกิเลสทั้งนั้นเลย ทางหากินของจิตทั้งนั้นเลย เป็นเส้นทางที่จิตมันเดินเข้าเดินออกหากินหาอยู่ ก็นี่แหละรูปสิ่งเสียงนี่แหละค่ะ ทีนี้เรา เราตัดหมดเลย ปิดหมดเลย มันออกไปหากินไหนไม่ได้แล้ว ทีนี้ถึงต้อนเข้าไปสิ ต้อนเข้าไปจนเหลือ จนไปเข้าถ้ำอ่ะ ทีนี้ก็ตามคว่ำกันสุดท้ายตรงนั้น จะให้บอกถึงไหนอีกล่ะ พ่อแม่อาจารย์ท่านก็บอกแล้วเนี่ยว่า ตัวท่านเองท่านก็บอกโอ้โห กูก็นึกว่า สว่างจ้า จิตอะไรมันจะวิเศษขนาดนี้ จิตอะไรมันจะไม่เคยพบจิตตัวเองเป็นขนาดนี้ เห็นไปหมดเลย สว่างไปหมด ครอบแทบจะครอบโลก โอ้ มันอะไรพิเศษขนาดนี้ ที่แท้ก็จิตมันสะอาดนั่นเด้ รู้ซะมั่ง จิตมันสะอาดอ่ะ มันสะอาดก็เราฟอกมาฟอกมา ทางเดินของมันตายหมดตายหมด มันก็ แล้วมันก็ เอ่อ เชื้อสะ เชื้อสกปรก เชื้อมัวหมอง มันถอด ถอด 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 มัน มัน มันเป็นพลังของโลกอ่ะ มันก็เลยสว่าง สกปรกเอาออก ความมืดเอาออก ความเศร้าเอาออก ความธรรมชาติเอาออก มันก็สว่างสว่าง มันถึงสว่างมหาสว่าง จนพ่อแม่อาจารย์บอกกูหลงว่าจิตกูสพิเศษวิโส สุดท้ายอ่ะ ท่านก็หลง อยู่นั่นแหละ บักเป็นหลายเดือนเลยอ่ะ หลงอยู่ความสว่างอ่ะ ท่านก็สอนไว้อย่างเงี้ย แต่ท่านก็ไม่บอกว่าอะไรเป็นอะไร เอ๊ะ สุดท้าย จนพระธรรมมาเห็นท่าไม่ดีแล้ว สูงสุดพ่อแม่อาจารย์ก็เสียชีวิตไปแล้ว ท่านไม่รู้จะพึ่งใคร มันคืออะไร สุดท้าย เอ๊ะ มันทำไมมี มันมีอาการเศร้าๆอยู่ เศร้านิดนึงท่านก็รู้นะ บอกก่อนนะ เราก็เหมือนกัน เสวยทุกข์นิดนึงเราก็รู้ เสวยสุขนิดนึงเราก็รู้ เพราะว่าถือว่ามึงไม่กลางนะเนี่ย มึงยังเสวยอยู่นะเนี่ย นะ เพราะนั้นเหมือนกันบัดนี้ ท่านก็มีต่อมมีจุดแห่งผู้รู้อยู่ที่ใด นั่นแหละคือตัวภพ ท่านก็อึ๊บ ค่ะ พระธรรม เพราะ เพราะ พระธรรมะจะมาผุดอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมท่านจะไม่เข้าใจล่ะ ว่าอันนี้มาผุดอีก เพราะฉะนั้นพระธรรมผุดก็หมายถึงว่าเข้าใจใน ในพระธรรม พระธรรมมา มาปรากฏ คติธรรมเกิดนะ เพราะฉะนั้น อันนี้คติธรรมเกิดอีกเหมือนกัน ท่านก็เลยต้องรู้สิว่า เฮ้อ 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 แต่ก็จ่อสิทีนี้ เนี่ย พอจ่อกันแล้วมันจะไปไหนล่ะ จ่อลงอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เปิดเผยให้ฟังอย่างนี้แหละค่ะ จ่อทุกอย่างลงอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น แล้วมันจะอยู่ได้มันก็ระเบิดตุ้มมาสิ คิดว่าดินี่ โสเดาไปให้ฟังไปอย่างนั้นแหละ อืม เพราะฉะนั้นมันก็พระธรรมท่านบอกให้แล้ว ถ้ามีต่อมมีจุดแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน ที่นั่นแหละคือตัวภพ นั่นแหละคือตัวภพ ตัวภพก็แปลว่าตัวที่ไม่ ตัวที่ต้องเกิดอีก คำว่าภพแปลว่าต้องเกิดอีก ถ้ายังตัวนี้ยังอยู่มันต้องเกิดอีกภพชาติไง ต้องทำลายภพชาติไงมันถึงจะสิ้นพอสิ้นแล้วทีนี้ไงจิตทีนี้จิตก็ไม่ใช่สว่างจ้าเฉยๆ จิตดวงนี้ก็ เชื้อธรรมชาติไม่เหลือแล้วถูกสลายละลายหมดแล้วก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสะอาดเอ้ยทั้งสว่างทั้งผ่องใสทั้งบริสุทธิ์ เพราะเชื้อสกปรกไม่มีแล้วเชื้อธรรมชาติไม่มีแล้วถูกถูกใจ จิตใจฝ่ายที่เป็นบุญ ตั้งลำชะไปเรื่อยๆชะไปเรื่อยๆแล้วมันก็ล่นไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆงั้นเราถึงได้ทำไม่รีบไม่ร้อน เราถึงทำไปทีละอย่างละอย่างมันก็ไปชะไปชะไป